ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบดึกของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐค่ะ รัสเซียเยอรมันแล้วก็อังกฤษคืนนี้เจให้เด่นที่สามฟันที่สามนะคะ สามห้า สามหก สามเจ็ด ชุดสามตัว ศูนย์สามสี่ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจให้เด่นที่ เก้า และ แปด ฟันที่ แปด ค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ชุดสามตัว ศูนย์แปดเก้า แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ